ยังไง
I start? Thank you all for joining today. Prime Minister of India, Republic of Korea, Malaysia, New Zealand, the Philippines, Singapore, Thailand, and Vietnam. We're here today for one simple purpose. The vision for an Indo-Pacific that is free and open. Organization. The climate crisis is an existential threat that has caused kind supply chain commitments to eliminate bottlenecks.
สวัสดีครับท่านประธานาธิบดีไบเดนท่านนายกรัฐมนตรีคิชิดะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมขอขอบคุณท่านประธานาธิบดีไบเดนและท่านนายกรัฐมนตรีคิชิดะ ที่ได้มีการจัดกิจกรรมเปิดตัวกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกหรือ ไอ พี อี เอฟ ในวันนี้ และขอแสดงความยินดีกับท่านประธานาธิบดีไบเดน ต่อแนวคิดที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐ ในการที่มีบทบาทอย่างสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของภูมิภาค ซึ่งก็ได้รับการตอบรับด้วยดีจากประเทศสมาชิกอาเซียน ไอ พี อี เอฟ นั้นเป็นกรอบความคิดและหลักการกว้างๆเบื้องต้น ในการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าและการลงทุน ที่จะนำไปสู่โอกาสในสี่สาขาเพื่อยกระดับมาตรฐานในด้านต่างๆทั้งนโยบายกฎหมายอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อม ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและเทคโนโลยีที่จะนำมาพัฒนาประเทศตลอดจนเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานเข้าด้วยกัน ซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการที่เรียกว่า Work in Progress นะครับซึ่งจะมีการปรึกษาหารือกันในรายละเอียดต่อไป สำหรับประเทศไทยนั้นเราได้อาศัยการค้าขายที่เปิดกว้างเป็นหลักในการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจมาทุกยุคสมัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยรายได้ของไทยจากการส่งออกสินค้าและบริการคิดเป็นร้อยละหกสิบของ จี ดี พี ด้วยเหตุนี้ เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการส่งเสริมความร่วมมือภายในภูมิภาค เพื่อจะขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุนอย่างเต็มศักยภาพ ขณะเดียวกัน ยังเร่งขับเคลื่อนประเทศและประชาชนไปสู่อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โดยมุ่งเน้นเสริมสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุล และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งรวมถึงการเร่งการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานไปสู่การใช้พลังงานสะอาด และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน การส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล และการสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยใช้องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ทุกวันนี้โลกของเรากำลังประสบความท้าทายในรูปแบบใหม่ๆอยู่หลายประการ และไม่มีประเทศใดที่จะสามารถรับมือกับความท้าทายนี้โดยลำพังได้ ผมจึงยินดีที่ ไอ พี อี เอฟ มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประเทศต่างๆในภูมิภาค เพื่อจะเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งยั่งยืนและครอบคลุมร่วมกัน สุดท้ายนี้ผมขอย้ำว่า ประวัติศาสตร์ของโลกและของประเทศไทย จะแสดงให้เห็นแล้วว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจ การค้าและการลงทุน จะเกิดประโยชน์สูงสุดได้ก็ต่อเมื่อไม่ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ที่สร้างความไม่ปรองดองในภูมิภาค ประเทศไทยยึดมั่นในระบบการค้าเสรี และการเปิดการค้าเสรีกับหลายประเทศ แต่ก็ไม่เคยเข้าไปทำสงครามหรือสร้างความขัดแย้ง อันสืบเนื่องมาจากการค้าแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกันในภูมิภาค ที่จะเป็นไปอย่างครอบคลุมทั่วถึง จะก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งร่วมกัน และนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนของเราอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Thank you very much, Prime Minister Prayut.
I'm looking forward to continuing to work with all of you and to strengthen the economic cooperation to deliver inclusive growth and shared prosperity.